ตาล ตาเจอแล้ว น้ำตาล ตารู้แล้วหนูแอบกระดูกไว้ที่ไหนอะ โห ตามองไม่เห็นเลยอะเนาะ เจ็บไหมนะเอาไปกบที่หินนั่นน่ะ กลัว tooktar ขโมย น้ำตาล ฝังไว้มิดมากเลยเนาะลูกเนาะ แล้วพี่ปุยเขามองไม่เห็นเลยเนาะ ฝังไว้ค่ะแบบเนี้ย ปิดมิดมากเลย ให้ตาช่วยกบปะลูก ตากบให้เอาไหม เดี๋ยวตาเอาดินมากบให้เอาปะ มันกบไม่มิดอะลูก โอ้มิดมากเลย กบไว้แบบไม่มีใครเห็นเลยอะ
ของน้ำตาลหายไปไหน น้ำตาล น้ำตาลนั่นของพี่ ใช่อันนั้นของพี่
ของพี่
ของพี่ อันนั้นของพี่นะ
ของพี่ไม่ใช่ของปี้
ของพี่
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 ของหนูไม่กิน มารอของพี่
น่าจะไม่ไหวแล้ว ไปหา ไม่ใช่ที่นู่นไม่ใช่ที่นู่นอันนี้ย้ายแล้ว น้ำตา ไม่ใช่
ของตัวเองอยู่ไหน
ไม่ใช่อยู่ที่นู่น
แอบไว้ลืมแล้วนะ
ย้ายแล้ว
โฮเลบอกย้ายแล้ว
ย้ายแล้วไม่ใช่ที่นู่นไง
โฮเลบอกย้ายแล้ว น่าจะจำได้น่าจะจำได้อยู่
ใช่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 โอ้จำได้จำได้
ไม่ไหวหรือว่าย้ายที่นะ
อืม อ่าย้ายที่
น่าจะคิดว่า tooktar เห็นนะ
อ๋อ
ก็กินมันไปซะให้หมดสิลูกจะหาเอาไปแอบตรงไหนล่ะ ของมันดีๆเอาไปแอบให้มันสกปรก ตรงนี้มันไม่เลอะเหรอลูก
น้ำตาที่นู่นก็น่าจะส่งได้นะ
น่าจะคิดว่ากลัว tooktar ขโมยนะ ตาล <laughs> เดี๋ยวตาเอาจอบมาขุดให้ก็ด้วยลูกดูจมูกหนูด้วย ตาล กบมิดเลยอันนี้
นี่เดียว
ก็ไปกินของตัวเองหนูจะมากินอะไรของพี่เขา เฮ้ยยิ้มยิ้ม พี่ยิ้มให้แล้ว โอ้ยไปเอากระดูกมาจากไหนเนี่ยลูกเดี๋ยวตาไปล้างน้ำให้ เดี๋ยวตาไปทำความสะอาดให้ลูก สำหรับคลิปนี้ tooktar ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง tooktar and Family ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ